ไปก่อนนะจ๊ะเขาอยากทำให้สำเร็จแต่ผีเกาะหัวก็มา ผีเขาเกาะหัวไปก่อน ไม่น่ามันเหมือนรอให้เขาเลิกก่อน อ๋อโอเคได้ อ่ะ ตุ๊กตาปักหมุดของเชอร์เดย์หน่อยครับปักหมุดของเชอร์เดย์หน่อย ได้ครับคุณพิทักษ์สักครู่นะครับ อย่าลืมก๊อปปี้ไว้ด้วยนะคำถามนะแต่ละคน หนูจะคบกับพ่อเทพบุตรอีกนานไหมโอเค เชอร์เดย์จะได้คบกับพ่อเทพบุตรคนนี้อีกนานไหม Long times แล้วไงต่อคะ เขาห่วงเราอยู่นะ หึงอยู่นะ อยากเป็นทองแผ่นเดียวกันวู้ ยังไม่บอก โอ้ คือจริงๆแล้วอ่ะมันมีเรื่องนี้อ้ายดีใจมากเดี๋ยว มันมีเรื่องนี้เข้ามา